แฟนเพจของนายพลเสาะเกรานะครับวันนี้เรา จะ มาชมส้มตำศาสตราจารย์นะครับ ซึ่งท่าน จะตำส้มตำสูตรที่มีการคิดค้น
ขึ้นมาเอง
เป็นคณิตศาสตร์นะครับเป็น
คำนวณเอาอย่างเดียว
คำนวณใส่ใส่น้ำปลาร้ารูทสอง x กำลังสอง y ใช่ไหมครับ
อืม
เจ้าของผลงานส้มตำที่ผมได้พูดถึงเมื่อกี้นี้นะครับ ท่านศาสตราจารย์ สมเกียรตินะครับ ซึ่งในการตำส้มตำ นะครับจะใช้สูตรพิเศษในการคำนวณนะครับ
อันนี้สูตรนี้จะไม่มีการ
สูตรนี้นะครับใช้ส้มตำ
ไม่มีการชิม
รูทสองกำมือ
อ่าไม่มีชิม
ไม่ต้องชิม
ใช่ไหมครับ พอ
ไม่มีชิม
มันจะเสียชื่อ
คำนวณ
อืม
คำนวณมาเป๊ะๆแล้ว ใช้มะละกอ ปริมาณ สอง เอ็กซ์ บวกกำลัง สอง วาย
อืม
พร้อมกับน้ำปลาร้าอีก เท่าไหร่ครับ x คูณสอง ถ้วยตวง ใช่ไหมครับ
ในช้อนเขาไม่มีป่ะ
อ่านะครับใช้มือนะครับส่วนนี้ใช้มือนะครับ
อ้าว อ่ากำ <laughs> จะกินกันยังไง
ใช้มือนะครับ
เอาส้มตำเสร็จแล้วนะ นี่นี่นี่
อ่าครับ
ช้อนเนี่ย
อ่ะ
ดูนะครับเนี่ย
อ่ะขอคำหนึ่งอ่ะกินเลย
อ่าครับเป็นไงครับบึ้ม
อ่ะลองคนละคำ
เอาลองดูครับลองดูครับ ลองดูครับ อืมเป็นไงครับ
อืม
อ่าช่วยวิเคราะห์หน่อยครับ
ว้า
อร่อยหรือว่าเป็นยังไงครับเนี่ย
อืม
ไม้ เป็นไงครับ
เห็นควรจะต้องไปนั่ง มันบรรยายไม่ถูกเลย
ขอขอขอคำอธิบายนะครับ
ไร้ซึ่งการคำอธิบาย
คือ
ตัวนี้ลืมลืมใส่รูทสอง
โอ้คำนวณผิดพลาด
อ่าลืมใส่ตึก
รูทตัวที่สองลืมถอดรูท
ตึกไตรอ่ะตึกไตร
เอ่อตุกไตรนะครับตุกไตรแปลว่าน้ำปลานะครับน้ำปลา
น้ำปลามันน้อยไปนิดนึง
น้ำปลาน้อยไปนิดหนึ่ง
แต่ก็โอเคแล้ว
ไปจะเน้นน้ำปลา
หมายถึงเหลือขวดหนึ่งเหลือน้อยไปนิดหนึ่ง
เกิน เกินเกินมา
เดี๋ยวต่อไปจะเน้นน้ำปลา
นะครับ
ต่อไปก็
อ่านะครับ
square root เกินอีก
นะครับ
น้ำปลาเยอะไป
เอาเมื่อกี้ตำผิดพลาดนะครับสงสัยจะเก็บไว้กินเอง
แต่แต่ได้แล้วอ่ะชิมชิมดูชิมดูอ่ะชิมดูเอง
สงสัยจะเก็บไว้กินเอง
อ่ะชิมดู
อ่า
เดี๋ยวจะหาว่า
นะครับผมด
เดี๋ยวูจะหาว่าอัน
ลักษณะ
ไม่ไม่ใช่เนาะ
นี้ขนาดขนาดแค่แค่
แต่
square root ผิดผิดนะเนี่ย
ซอฟซอฟ
แต่ดูลักษณะของสีหน้าของท่านศาสตราจารย์ที่ ผลิตส้มตำนี้มาแล้วผมไม่เสี่ยงดีกว่านะครับ
ลองเสี่ยงดู
เดี๋ยวขอดูสูตรใหม่นะครับที่กำลังปรุงอยู่นี้นะครับ
อันนี้คือการตำ
เนี่ย
ตำแบบเหมือนสไตล์ไป ไปวัดไปวาไปทุ่งอย่างเงี้ย มันต้องตำเยอะๆ
แต่ว่าเราดวลลูกโทษกันเลยดีกว่าปะ
ตำทีมันต้องเยอะ
ใครดีใครได้เนี่ยไม่ต้องวิ่งให้เหนื่อย
เราจะไปตำตรง
โอ้โหนะครับนี่นะครับนี่เนี่ยท่านสำลีคนดี
ไปดวลลูกโทษกันเลยไป
เพจสำลีคนดีอะไรนะครับคนดี
คนดีมีความน่ารัก
มีน้ำใจมีน้ำใจนะครับ
คนดีมีนามีไร่
มีแฟนเพจติดตามเกือบล้านแล้วนะครับ นี่ก็ไม่ธรรมดานะครับในช่องไลออนคาเฟ่นะครับเนี่ย เป็นคนกำลังที่จะตำส้มตำ
อันนี้
อันนี้ผงผงอะไรครับ
พิเศษ อ่าน้ำตาลครับ
น้ำตาลนะครับ
สาม
ผมดูแล้วไม่คุ้นว่ามันเป็นผงอะไรนะเรียกอะไร
สาม ชิมยังชิมยัง
โซเดียมกลูตาเมต
อืม อันอันนี้อันนี้อันนี้
ใส่ผงมาใส่มากอะไรมากใส่น้อยอะไรน้อย
อ่า โอเคนี่
อูมามิ
อูมามินะครับอูมามิ
เสร็จเราก็
เสร็จแล้วโขลก
จุย
เอ่อ ตำครับตำ ครกนี้นะครับเอ่อเป็นครกที่มีมาแต่โบราณนะครับซึ่งเคล็ดลับของการตำนะครับห้ามล้าง
อันนี้ทำไมต้องใส่นี่ก่อนเพราะมันกันกระเด็น
ครกล้างสาก
กันกระเด็นใส่ตา
นะครับไม่มีเคล็ดลับอะไรพิเศษเลยใช่ไหมคันกระเด็นเนี่ย
อืม ใช่
กันกระเด็นแล้วทำให้มันละเอียดง่ายขึ้น
ตรงๆเลย
ใช่
เพราะมันจะคล้ายๆทรายที่ไปบด
อืม
อ่า
อืม
วิจัยมาแล้ว
อืม
วิจัยมาแล้วนะครับสำหรับ
อันนี้ไม่เวลาเวลาเราทำจริงๆอ่ะไม่จำเป็นต้องให้มันแหลกหรอกแค่นี้แหละพอแล้ว
ถ้ามันแหลกมันจะเป็นไรครับ
เออ
มันจะละเอียดครับ
เออ
<laughs> แหลกมันก็จะละเอียด
ครับนี่เพจโรงเตรียมครับเจ้าของเพจโรงเตรียมนะครับบอกละเอียดครับโรงเตรียมครับโรงเตรียม
เดี๋ยวลงเตรียมผัก
โรงเตรียมแปลว่าที่สำเริงสำราญกันนะครับ
อันนี้ รุย
อันนี้เรียกว่าต้องมีตอนด้วยนะครับต้องมีตอน
อันนี้ สอง สองนะรุย
ลงนะ
จุยสองจุย
อะไร
สองจุย
สองจุย
นิดหนึ่งอ่ะ
โอ้สามจุดจะกินได้
สองจุยโอ้โห งานนี้นะครับ
เมื่อกี้มันจืด
อ่าผลงานนี้นะครับผลงานนี้เมื่อกี้อ่าดูสีหน้าท่าทางของศาสตราจารย์แล้วเราไม่เสี่ยงนะครับ
อ่ะ นี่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  อ่านี่
นี่น้ำอะไรน้ำมันนิด
น้ำน้ำมะขามครับ
โอเค เออเราลืมไปเมื่อกี้รู้ไหมเราลืมอะไร
ดื่มอะไรครับ
มะนาว
มะนาวอื
เออตำส้มตำไม่ไม่
ต่อไปเราจะใส่มะนาว
ม
ให้มะนาว
อย่างเยอะ
ใส่มะนาว
มะนาวนิดหนึ่งเอง
นี่
เอา
ลืมลืมไม่
ลืมมะนาว
มะนาวนะครับไม่ใช่ส้มนะครับ
นะครับ
ลูกลูกขนาดนี้ครับ
อื
มะนาวนะครับไม่ใช่ส้มครับ
ม
มะนาวหลังเทศบาลจะใหญ่มาก
อืมโอเค
อร่อยมากเลยพี่
โอ้โหแล้วเป็นขั้นตอนของการใส่เอามะละกอลงไปแล้วนะครับใส่มะละกอลงไปนะครับ
วันนี้ขนาดลืมลืมลืมมะนาวนั่นน่ะไม่มีใส่มะนาวนะ โอเค
งานนี้
เรามีสปอนเซอร์สนับสนุนแล้วนี่
เดี๋ยว
ปึ๊บเข้าไปครับเต็มครกบื้อ ฮะ
พี่ทำไมใส่เยอะจัง
มันมีเยอะ
มันมีเยอะ
ครับไม่ไม่ห่วงของ
ไม่หวงของ
ไม่ห่วงของ
ครกนี้ขายเท่าไหร่พี่
โอ้ยตรงนี้
ครกน่ะไม่ขายครับมะละกอขายแน่
โอ้ใส่ใส่มะเขือเทศอีก
อืมอ่ายกมือไหว้ครับตรงมือเทศมะเขือเทศเราต้องยกมือไหว้แล้วครับ
มะเขือเทศเราต้องยกมือไหว้สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
เห็นหมาตายข้างทางผมคิดถึงพี่จนน่ะผมว่าเอ๊ะจะทำคุณพิพลวะตายกล้องแล้วก็ลากหมาเอง
อืม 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 อันนี้คือสีสันแต่ก็มีรสชาติของมันอยู่ในตัว
เพิ่มความเปรี้ยวนะครับเพิ่มความเปรี้ยวอมหวานใช่ไหมครับ
นี่ไงเมื่อกี้ square root ลืมตัวนี้
โอ้โหลืมนี่นะมันถึงไม่สุโขยนะครับ
ไปใส่เดี๋ยวก็มันเดี๋ยวก็เปรี้ยวแรง เดี๋ยวก็เปรี้ยวแรงหรอก
โอ้น้ำมะขามไม่พอ
อ่าครกเมื่อกี้ครกเมื่อกี้ลืม
น้ำมะขาม
ลืม
ลืมมะนาว
ลืม
ลืมมะนาว
ลืมของดีเลย
น้ำมะขามหนึ่งขวดมะนาวอีกลูกหนึ่ง
อ่าก็เลยไม่สุโขยนั่นเอง
อืม
นี่ต่อไปนี่คือการตำส้มจริงๆ
ส้มแล้วคราวนี้
คราวนี้ สุโขยแน่นอนครับสุโขยเพราะใส่อูมามิตั้งเยอะแยะ
บื้อดูลีลากัน
ดูนะครับขี้มือลงไปด้วยนะครับ งานนี้มีขี้มงขี้มือด้วยนะครับ เป็นไงไปหรือยังครับท่านศาสตราจารย์
นี่แหละ
อีผัวกูเฮ้ย
โอ้เยี่ยมมากเลย
ท่านศาสตราจารย์กำลัง
โอ้มีทางการนวดนะครับศาสตราจารย์ตำตำมะละกอต้องมีนวด
โอ้ โห
มีเน้นข้างหลัง
มาเอานั้นมา
ชิม
อืม
มาผสมกันเลยนะครับ
อืมอันนี้มันจะได้ความเปรี้ยวปนด้วยไงเมื่อกี้มันลืม โอ้ย สวยไหม พอตำขายได้ไหมเนี่ย
ได้อยู่
ดูสีสันก่อน ลืมอะไรหรือเปล่างวดนี้
ลืมชิม
ครับมีทุกอย่างเปรี้ยวก็มีหวานก็มี
ลืมอะไรหรือเปล่าลืมชิม
เอ่อ
โอเค
ความนัวจากปลาร้าก็มีครับขาดอย่างเดียวครับรสอร่อยครับ
ดีทุกอย่างขาดอย่างเดียวใช่ไหม
ขาดรสเดียว
ชิมเอาชิม
ครับขาดอย่างเดียว
เดี๋ยวเหงื่อแตก
โอ้เงียแตก
ดูครับดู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 ครับดูการชิม
มาจากนอกโลกไหมนี่
โอ้โห
โอ้โห เป็นไงฮะเป็นไงฮะการรสชาติอธิบายหน่อยครับ
จากกัน
คราวนี้เป็นไงฮะ
ยอดจริง
กินไม่ได้เลย
กินเลย
เอาจริงกินเลยกินเลยกินเลยครับ
อร่อยอร่อยอร่อย
โอ้คิดถึงเมียเลยร้องไห้ <laughs> อร่อยมากโอ้
อืม อืม
อร่อยมากเลย
ลาวไม่ได้หน่อย
โอ้
อ้าวถ้างั้นเราลงมือดีกว่า
เอาเราลองเราลองเอาช้อนมาท่าน